นวัตกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ HLSC GenZ TEAM โรงเรียนบ้านห้วยลาด ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ภายใต้นวัตกรรม HLSC GenZ Team บุหรี่และแอลกอฮอล์ คือสิ่งเสพติดที่เป็นจุดเริ่มต้นของยาเสพติดร้ายแรงชนิดอื่น ๆ และเป็นชนวนชักนำให้เยาวชนก้าวสู่พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ โดยงานวิจัยของ ABAC Poll ในปี พ.ศ. 2548 พบความสัมพันธ์ของการสูบบุหรี่ในนักเรียนนักศึกษา กับพฤติกรรมเสี่ยงหลากหลายลักษณะ ได้แก่ ใช้ยาเสพติดอื่นที่ไม่ใช่บุหรี่มากกว่าเยาวชนปกติถึง 16 เท่า รวมถึงดื่มเหล้ามากกว่า 3.5 เท่า เที่ยวกลางคืนมากกว่า 3.2 เท่า เคยมีเพศสัมพันธ์มากกว่า 3.7 เท่า และเล่นการพนันมากกว่า 3.3 เท่า จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านห้วยลาดได้ร่วมกันจัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง Gen Z วัยใส ห่างไกลบุหรี่ โดยใช้รูปแบบ HLSC GenZ Team ในการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ โรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลงตามลำดับ ทั้งนี้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ให้เกิดขึ้นในโรงเรียน โดยโรงเรียนจะขอนำเสนอนวัตกรรม HLSC GenZ Team ดังต่อไปนี้ H หมายถึง Heart คือการทำงานด้วยหัวใจ ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการทำงาน มีผู้บริหารให้การสนับสนุนทุกเรื่อง และครูมีการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ปลูกฝังคุณธรรมให้แก่นักเรียน ด้วยความรัก ความเอาใจใส่ เป็นที่ปรึกษาให้แก่นักเรียน ที่เป็นคณะทำงานทีม Gen Z Huaylad และนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่ต้องการคำปรึกษา ทั้งนี้เพื่อร่วมมือกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผู้บริหารทำงานอย่างเต็มความสามารถ ได้แต่งตั้งคณะทำงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โดยมีการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ ตามจุดต่างๆในโรงเรียน รวมไปถึงการแจ้งข่าวสารให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทราบทุกครั้งในการประชุม ครูมีความตั้งใจในการให้ความรู้ เป็นที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นักเรียนแกนนำ Gen Z Huaylad มีความตั้งใจเอาใจใส่ต่อหน้าที่ที่รับผิดชอบ มีการทำงานเป็นทีม สร้างความเข้าใจในการจัดทำชมรม Gen Z Huaylad ให้แก่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนและชุมชน L หมายถึง Leadership คือการสร้างผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ครูและนักเรียน มีองค์ความรู้ มีมนุษยสัมพันธ์ มีภาวะผู้นำในตนเอง รับฟังความคิดเห็น สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เน้นการเปิดโอกาสให้นักเรียนเป็นผู้นำในการทำงาน และดำเนินงานในทุกขั้นตอน ครูมีความรับผิดชอบ ร่วมกันสร้างผู้นำ โดยถ่ายทอดความรู้ ให้แก่นักเรียนแกนนำ Gen Z Huaylad มีการทำงานอย่างเป็นระบบ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตนเอง ในการคิด วิเคราะห์ และดำเนินงาน รวมถึงการวัดและประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรม โครงงานคุณธรรมเรื่อง Gen Z วัยใส ห่างไกลบุหรี่ โดยใช้รูปแบบ HLSC GenZ TEAM นักเรียนแกนนำในโรงเรียน มีภาวะผู้นำที่ชัดเจน กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก สามารถทำงานร่วมกับนักเรียนในโรงเรียน ครู และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผู้นำชุมชน ได้ขยายผลการทำงานได้เป็นอย่างดี S หมายถึง Strong คือ Huaylad แข็งแกร่ง พัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยในกระบวนการทำงานจะใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอก มีการวัดผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้าน Huaylad ได้บันทึกข้อตกลง ในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างโรงเรียนบ้าน Huaylad โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลักด่าน องค์การบริหารส่วนตำบลหลักด่าน กำนันตำบลหลักด่าน และสำนักงานส่งเสริม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำหนาว เพื่อเป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียน และชุมชนในการดูแลบุตรหลาน ให้ปลอดภัยจากสิ่งยั่วยุทั้งหลาย สร้างทีมงานที่เข้มแข็ง เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ความเข้มแข็งของโรงเรียน เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริง โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือนักเรียนที่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการจัดทำแบบคัดกรอง และดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล C หมายถึง Competency of Learner คือสมรรถนะนักเรียน ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินโครงงานคุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่ประกอบด้วย 1. นักเรียนรู้จักตนเอง คือการรู้จักรักและเห็นคุณค่าในตนเอง และผู้อื่น รวมถึงการทำงานร่วมกับชุมชนได้เป็นอย่างดี 2. นักเรียนมีการคิดขั้นสูง คือมีความสามารถคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ รู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ ทั้งยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 3. นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร คือมีความสามารถในการรับรู้ รับฟัง ตีความ และส่งสารด้วยภาษาต่างๆ 4. นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีม โดยได้มีการส่งเสริมการทำงานเป็นทีมในทุกช่วงชั้น สามารถจัดระบบและกระบวนการทำงานของตนเอง และทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมทั้งทำงานร่วมกับชุมชนได้เป็นอย่างดี 5. นวัตกรรมส่งเสริมให้กับนักเรียนเคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น สร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่นักเรียน โดยการปลูกฝังให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพทุกระดับชั้น 6. นักเรียนได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ จัดทำกิจกรรมในโรงเรียน และกิจกรรมที่ร่วมกับชุมชน ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนบ้านห้วยลาด จะขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ตามวัตถุประสงค์ที่ได้จัดทำขึ้น และรายงานผลที่ภาคภูมิใจในการใช้นวัตกรรม ดังนี้ จากตารางพบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลาดที่เป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีแนวโน้มลดลง ปีที่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดคือปีการศึกษา 2562 มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเหล้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 9.30 บุหรี่จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 7.75 และยาบ้า 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.07 รองลงมาคือปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเหล้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 7.75 บุหรี่จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 6.97 โดยในปีการศึกษา 2564 และปีที่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงน้อยที่สุดคือปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเหล้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 4.82 บุหรี่จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 3.44 จากผลการใช้นวัตกรรม HLSC GenZ TEAM แสดงให้เห็นว่าสามารถแก้ไขปัญหาจำนวนผู้สูบบุหรี่ลดลง และป้องกันนักสูบหน้าใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ เพื่อช่วยส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลาด ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และแอลกอฮอล์ จะเป็นนักเรียนที่เติบโตขึ้นไปเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติให้สงบสุข และน่าอยู่มากยิ่งขึ้นไป